ครับ
ขอเจริญสวัสดี บรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ กับกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม เสียงนี้ เป็นเสียงจากทางวัดเกาะสุวรรณาราม แขวงคลองถนนเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร วัดเกาะสุวรรณารามแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่วัด เขตสายไหม วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ ในปัจจุบันนี้มีอายุครบ150 ปี แล้วก็วัดเพิ่งจะสมโภชพระอารามครบ150 ปี เมื่อ ปีพ.ศ. 2565 เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว วัดเกาะสุวรรณารามแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่โบราณ มีถาวรวัตถุสำคัญสำคัญโดยหลายองค์ อย่างเช่นพระพุทธ ศรีสุวรรณปฏิมากร หรือญาติโยมในเขตสายไหมคลองถนนนี้บางเขนจตุจักรนิยมเรียกกันว่าองค์หลวงพ่อใหญ่ องค์หลวงพ่อใหญ่นี้เป็นพระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์ มีอายุอานามสร้างในสมัย กรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เป็นศิลปะปางมารวิชัย นะเป็นพระก่ออิฐถือปูนแบบโบราณลงรักปิดทอง หน้าตักกว้าง 3 เมตร ความสูงทั้งหมด 7 เมตร นี่เป็นองค์หลวงพ่อใหญ่ประดิษฐานอยู่ที่อุโบสถ และหน้าเบื้องพระหลวงพ่อใหญ่ที่อุโบสถนี้จะมีพระพุทธรูปสำคัญอีกพระพุทธรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นพระพุทธสัตตนาคหรือเรียกกันว่าหลวงพ่อนาค หลวงพ่อนาคนี้เป็นศิลปะขอมโบราณแบบนครวัด มีอายุตามกรมศิลปากรได้มาตรวจและก็เช็คประวัติว่า มีอายุอานาม 800 กว่าปี ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายก็มาขอพรได้หลวงพ่อสัตตนาคหรือหลวงพ่อนาคนะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปลกเจ็ดเศียร นะตั้งอยู่บนฐานหิน นะเป็นฐานหินศิลาแลง เป็นศิลปะยุคนครวัด เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธรูปนี้เดิมทีนั้นมีฐานะผู้ดี นะได้เช่า บูชาคืนมาจากอยู่ที่มิวเซียม หรือพิพิธภัณฑ์อยู่ที่อเมริกา นะอยู่ที่ซานฟรานซิสโก นะก็มีอุปนายกสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทย คุณพิสารเตชะวิภาคหรืออาจารย์ต้อยเมืองนนท์ได้น้อมนำมาถวายอาตมาภาพ เพื่อเป็นพระพุทธรูปประจำวัด ฉะนั้นญาติโยมท่านใดจะมากราบมาขอพรหลวงพ่อสัตตนาคหรือหลวงพ่อนาคก็มาบูชาและก็มากราบขอพรท่านได้นะที่อุโบสถวัดเกาะสุวรรณาราม วัดเกาะสุวรรณารามมีพระพุทธรูปถาวรวัตถุสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญสำคัญ อยู่3องค์นะ3องค์นี้เป็นนามมงคลมากนะ ประดิษฐานอยู่ที่บุษบกนะอยู่ที่ศาลาการประเรียนของวัดเกาะ นะมีหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อทองและก็หลวงพ่อทรัพย์ หลวงพ่อเงินหลวงพ่อทองหลวงพ่อทรัพย์นี้เป็นพระพุทธรูปศิลปะ นะ กรุงธนบุรีนะยุคต้นจบถึงมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ยุค ต้นเหมือนกันเป็นศิลปะ นะกรุงรัตนโกสินทร์และกรุงธนบุรีนะมีชื่อว่านามหลวงพ่อเงินหลวงพ่อทองและหลวงพ่อทรัพย์เป็นพระพุทธรูปนะที่ประดิษฐานบน บุษบกนะลงรักปิดทองและก็ประดิษฐานอยู่ที่ศาลาการประเรียนวัดเกาะสุวรรณาราม นอกจากนั้นแล้วก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ที่วิหาร ของวัดเกาะสุวรรณารามเหมือนกันชื่อว่าหลวงพ่อศรีสุโขทัยและหลวงพ่อนิลการและญาติโยมที่เรียกว่าหลวงพ่อดำนอกจากจะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้วนะที่วัดเกาะสุวรรณารามนะมีทั้งหมดอยู่5องค์ด้วยกันนะมีหลวงพ่อใหญ่ประดิษฐานอยู่ที่อุโบสถมีหลวงพ่อสัตตนาคหรือหลวงพ่อนาคประดิษฐานที่อุโบสถมีหลวงพ่อเงินหลวงพ่อทองหลวงพ่อทรัพย์ประดิษฐานอยู่ที่ศาลาการประเรียนหลังใหญ่ของวัดเกาะสุวรรณารามนี้และมีหลวงพ่อประจำวิหารของวัดเกาะสุวรรณารามมีหลวงพ่อศรีสุโขทัยและก็หลวงพ่อ พุทธนิลการหรือหลวงพ่อดำ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ละแวกบ้านใกล้เรือนเคียงหรือเขตที่ติดต่อกันไม่ว่าบางเขนจตุจักรสายไหมวัชรพลคลองสามวาหรืออำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะก็เดินทางมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพระพุทธรูปประจำวัดเกาะสุวรรณารามได้วัดเกาะสุวรรณารามนี้นะ เป็นวัดเก่าแก่ถึง150 ปีฉะนั้นวัดนี้ก็เป็นวัดธรรมเนียบของเกจิเถราจารย์โดยเฉพาะศาสนบุคคลสำคัญหรือเกจิบุรพาจารย์ของวัดเกาะสุวรรณารามนี้ที่มีชื่อเสียงอยู่ทั้งหมดนะ3องค์ด้วยกัน องค์แรกนั้นเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่ญาติโยมทั้งหลายหรือวงการพระเครื่องคงจะรู้จักกันดีว่าหลวงพ่อพรพุทธสโร หลวงพ่อพร นะอดีตเจ้าอาวาสวัดเกาะสุวรรณารามนี้ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดเกาะสุวรรณารามองค์ที่สองก่อนที่ท่านจะย้ายไปดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดดอนเมืองท่านเป็นผู้บุกเบิกและก็เป็นคนสร้างถาวรวัตถุวัดเกาะสุวรรณารามแห่งนี้หลวงพ่อพรท่านได้สร้างวัตถุมงคลผ้ายันผ้าประเจียดไว้ในที่วัดเกาะสุวรรณารามด้วยท่านเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงนะแถวหน้าของเมืองไทยนะฉะนั้นท่านหลวงพ่อพรพุทธสโรนี้เคยเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดเกาะสุวรรณาราม นะนั่นคือรูปที่หนึ่งรูปที่สองนี่คือหลวงพ่อสงวน นะธรรมโชโต หลวงพ่อสงวนนี้ท่านเป็นคน นะ อำเภอสัพยา นะจังหวัดชัยนาทท่านเป็นลูกพี่ลูกน้องท่านเป็นญาติของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าและท่านก็เป็นเกจิร่วมสมัยหลายๆองค์อย่างเช่นหลวงพ่อขอวัดไผ่โรงวัวหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทธาจังหวัดกำแพงเพชรนะท่านก็เป็นสมาธมิกและท่านก็เป็นสาธมิกกับหลวงปู่ลำพูวัดใหม่อมตรสด้วยอันนี้ก็หลวงพ่อสงวนท่านเป็นเกจิขมังเวทและก็เป็นอดีตเจ้าวาดวัดเกาะสุวรรณรามแห่งนี้และสิ่งสำคัญที่สุดหลวงพ่อสงวนธรรมโชโตนี้ท่านเป็นญาติกับหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธาจารย์นวมอดีตเจ้าวาดวัดอนงคาราม นะเขตคลองสานนะจังหวัดกรุงเทพมหานครอันนี้ก็คือหลวงพ่อสงวน ที่เป็นเกจิของวัดเกาะสุวรรณารามอีกองค์หนึ่งนั้นที่ญาติโยมท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเขต สายไหม เขตมินบุรีคลองสามวาบางเขนจตุจักรดอนเมืองหลักสี่นี้จะรู้จักกันดีว่าอาจารย์แมน อาจารย์แมนนี่ท่านเป็นพระเกจิเถราจารย์ประจำวัดเกาะ ที่ท่านรับช่วงศึกษาวิทยาคมและพุทธาคมจากหลวงพ่อสงวนนาธรรมโชโตอดีตเจ้าวาดท่านก็เป็นคณาจารย์ที่มีอาคมขลังนะที่สามารถบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับชาวบ้านอยู่แล้วนะใครป่วยมาด้านใดนะโดนผีสาง ผีเจ้าเข้าสิงท่านก็ระปัดเป่ารังควานได้หรือญาติโยมมาต่อกระดูกท่านก็มาต่อกระดูกได้นะคืออาจารย์แมนหรือญาติโยมท่านใดมีโรคไซนัสนะท่านจะก็เป็นเอกอุเรื่องนี้ท่านก็เป็นหมอยาหมอสมุนไพรที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ญาติโยมในครั้งอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นวัดเกาะสุวรรณารามนี้ก็ได้พัฒนามาตลอดตั้งจนถึงอดีตจนมาถึงปัจจุบัน ส่วนอาตมาภาพนี้เป็นเจ้าวัดใหม่เพิ่งย้ายมาดำรงตำแหน่งได้ประมาณสัก2 ปีนะ2 ปีฉะนั้นก็พยายามมาพัฒนานะวัดวาอารามแห่งนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ฉะนั้นก็มาสืบสานปณิธานของบูรพาจารย์อดีตเจ้าวาดที่ท่านเคยทำไว้และส่วนโรงเรียนพุทธโรงเรียน พระปริยัติธรรมแผนกธรรมอาตมาภาพก็จันโรงไว้นะฉะนั้นก็ญาติโยมทั้งหลายแต่ วัดเกาะสุวรรณารามนี้นะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลายๆองค์นะอันนี้กล่าวถึงพระพุทธรูปและพระเกจิคณาจารย์พระบุรพาจารย์ไปแล้วต่อไปจะได้มาพูดถึงเรื่อง นะลานธรรม เทวสถานนะเทวสถานที่เกี่ยวเนื่องของวัดเกาะสุวรรณารามนี้วัดเกาะสุวรรณารามนี้มีพระพิฆเนศ นะพระพิฆเนศขลัง นะเป็นศิลปะ จาม นะ ฉะนั้นญาติโยมท่านใดที่เลื่อมใสศรัทธาในองค์ท้าวพิฆเนศหรือพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งปัญญาเทพเจ้าแห่งประการปัดเป่าอุปสรรคนะ ไหว้ได้ขอได้นะหลวงพ่อพิฆเนศเนี่ยก็โยมก็มาบูชาแล้วก็ขอพรท่านได้เป็นศิลปะเก่าแบบนครจาม ฉะนั้นเรามีพระพิฆเนศไม่พอวัดเกาะสุวรรณารามก็มีท้าวเวสสุวรรณที่มีเหมือนใครอารามอื่น วัดเกาะสุวรรณารามนี้จะมีท้าวเวสสุวรรณอยู่จำนวน4ปาง ปางนี้จะเป็นปางสีขาวสีแดงสีทอง และก็สีเขียว ฉะนั้นก็จะมาพระ ท้าวเวสสุวรรณนี้ของวัดเกาะสุวรรณารามเนี่ยท่านก็ญาติโยมต้องการพรท่านไหนในแต่ละปาง นะปางสีขาวปางสีเขียวปางสีทองและก็ปางสีแดงนะโยมก็ไปอธิษฐานขอพรก็จะมีอุปเทศให้ญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งใจไปขอพรอันนี้ก็คือลานเทพนะลานเทพลานธรรมของวัดเกาะสุวรรณารามวัดเกาะสุวรรณารามก็มีกิจกรรมเพื่อเป็นการจำลงพระพุทธศาสนาตลอดเลยทั้ง12เดือนหรือ1ปี365วันโดยจำแนกปฏิทินอยู่อย่างนี้วัดเกาะสุวรรณารามส่งเสริมให้ญาติโยมทั้งหลายสวดมนต์ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ฉะนั้นก็จะมีพระคุณเจ้าทำหน้าที่ เป็นผู้นำญาติโยมปฏิบัติธรรมนะช่วงวันทุกวันเสาร์วันอาทิตย์เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะก็จะมีพระคุณเจ้านำญาติโยมเจริญพระพุทธมนต์7ตำนานและ12ตำนานหลังจากนั้นแล้วก็จะมีการบรรยายธรรมแล้วก็เจริญนะสมาธิภาวนา นะเจริญจิตภาวนา อันนี้คือช่วงเสาร์ทุกเสาร์อาทิตย์ตลอดทั้งปีนะตลอดทั้งปีเลย ส่วนวันนักขัตฤกษ์ไม่ว่าจะเป็นวันวิสาขมาฆอาสาฬหบูชานะวันพ่อวันแม่นะวัดเกาะสุวรรณารามก็มีพิธีบวชชีพราหมณ์เนกขัมมะเฉลิมพระเกียรติทุกๆวาระในการสำคัญในการบวชชีพราหมณ์นะเป็นคอร์สระยะสั้น3วัน5วันเป็นต้นฉะนั้นกิจกรรมของวัดเกาะสุวรรณารามนี้ก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องตลอดนะสิ่งช่วงเดือนเมษา ช่วงเดือนเมษาวัดเกาะสุวรรณารามนี้ก็มีโครงการนะปลูกฝังคุณธรรม ศีลธรรมให้กับเยาวชนเพื่อให้เยาวชนจะได้เป็นต้นกล้าที่ดีของชาติเป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ นะและก็เป็นเยาวชนที่ดีของชาติวัดเกาะสุวรรณารามก็มี โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติและเพื่อเป็นการปลูกฝังให้กับเยาวชนให้ตระหนักถึงมหันตภัยยาเสพติดให้โทษทุกชนิดให้รู้ว่าอะไรควรที่เป็นคุณเป็นโทษและก็เป็นการปลูกฝังให้เด็กเยาวชนนั้นรู้จักการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้เกิดประโยชน์และให้ตระหนักถึงมหันตภัยยาเสพติดวัดเกาะสุวรรณารามก็จะมีการบรรพชา สามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติทุกๆปีเลยในช่วงเวลาในช่วงวันที่2เมษายนของทุกๆปีนะจะใช้เป็นระยะโครงการทั้งหมดอยู่15วันนะ15วันของเดือนเมษาจากนั้นก็ให้เด็กนี้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงปิดภาคเรียนจากนั้นวัดเกาะสุวรรณารามก็เป็นโครงการหนึ่งที่เปิดโอกาสให้เยาวชนได้มาศึกษาธรรมะเรียนรู้ธรรมะมีพระวิทยากรผู้มีองค์ความรู้ความสามารถมาปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับบุตรหลานของญาติโยมทั้งหลายของพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฉะนั้นญาติโยมท่านใดนะจะเอาลูกเอาหลานมาบวชเณรสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติทุกๆปีของวัดเกาะสุวรรณารามโครงการก็เริ่มต้นทุกวันที่2เมษายนของทุกๆปีนะจะใช้ระยะเวลาในการเข้าโครงการอบรมนั้น15วัน ก็จะมีพระวิทยากรจากส่วนกลางมาเป็นผู้องค์ถวายความรู้ให้กับเยาวชนนะช่วงภาคเช้านะช่วงตื่นก็จะตื่นตี 4ทำวัดเช้านะทำวัดเช้าเสร็จแล้วช่วงเช้าก็จะไปโปรดญาติโยมทั้งหลายไปเดินบิณฑบาตและก็มาพิจารณาภัตตาหารให้พรญาติโยมทั้งหลายแล้วก็พระเณรก็จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการเจริญกรรมฐานเราเรียนหนังสือนะอันนี้เป็นต้นนี้โครงการสามเณรภาคฤดูร้อนฉะนั้นญาติโยมท่านใดจะมาร่วมกับกิจกรรมของวัดเกาะสุวรรณารามแห่งนี้ก็จะมีกิจกรรมตลอดและสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยวัดเกาะสุวรรณารามนี้ก็จะมีประเพณีประจำของวัดอยู่อย่างหนึ่ง นะก็จะเป็นงานเฉลิมฉลองอยู่ทั้งหมด9วัน9คืน9วัน9คืนนี้ของวัดเกาะสุวรรณารามจะมีงานนมัสการเทศกาลของหลวงพ่อเงินหลวงพ่อทองหลวงพ่อทรัพย์ในช่วงเทศกาลศาสตร์เดือน10วัดเกาะสุวรรณารามนี้เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมของประเพณีศาสตร์ไทย และก็ ประเพณีศาสตร์ของชาวภาคใต้ก็จะมีการประกอบประเพณีชิงเปรตอยู่ที่ลานและก่อนพ่อแม่พี่น้องก็มาร่วมก็จะมีการออกบูธร้านอาหารเสื้อผ้าอะไรเต็มลานวัดไปหมดเลยเป็นจำนวน9วัน9คืนในช่วงเดือน10ของทุกๆปีนะ9วัน9คืน และก็วัดเกาะสุวรรณารามก็จะมีปฏิทินปี งานดิเทศกาลไหว้พระปิดทองของหลวงพ่อในวิหารอย่างเช่นหลวงพ่อดำหลวงพ่อศรีสุโขทัยในปีนี้ก็จะเป็นตรงกับวันที่13ธันวาคมนะงาน5วัน5คืนจะนะฉะนั้นของเดือนธันวาจะมีงานนมัสนิเทศกาลไหว้พระปิดทองและก็ไหว้หลวงพ่อสงวนหลวงพ่อแม้นเกจิเถราจารย์และก็หลวงพ่อพรอดีตเจ้าวาดซึ่งเป็นเกจิครั้งในเดือนธันวาทุกๆปีในกลางเดือนธันวา ฉะนั้นก็มีปฏิทินอยู่อย่างนี้นะส่วนปฏิทินต้นปีนะก็จะมีงานในเทศกาลของหลวงพ่อพรหลวงพ่อ พระประธานในอุโบสถนะพระประธานหลวงพ่อ ที่อุโบสถหลวงพ่อใหญ่ นะกับหลวงพ่อสัตนาคฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายญาติโยมทั้งหลาย วัดเกาะก็จะมีปฏิทินปีอยู่แบบนี้ตลอดประจำนะประจำปีตลอดเลยทั้งหมด 365 วันก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องนะให้ญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นหวังว่าญาติโยมทั้งหลายผู้ได้รับชมรับฟังและได้ยินนะ แล้วก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกันได้มาร่วมเข้าโครงการใดโครงการหนึ่งของวัดเกาะสุวรรณารามได้นะไม่ว่าจะเป็นทางใกล้หรือทางไกลนะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายก็มาร่วมกิจกรรมทางวัด มาลานธรรมวัดลานเทววัดนะ ญาติโยมศรัทธาด้านใดมีเชื่อถือด้านใด ก็มาร่วมบุญร่วมกุศลมาอธิษฐาน หรือญาติโยมท่านใดอยากจะมาเข้ากรรมฐาน ก็ขอเรียนเชิญเจริญพร ส่วนบทชีพราหมณ์เนคขมมะก็ช่วงระวัดนักขัตฤกษ์วันสำคัญสำคัญก็จะมีคอร์สระยะสั้น ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมเข้าโครงการกันดังกล่าวนี้ ฉะนั้นวัดเกาะสุวรรณารามนี้นะในช่วงใกล้ถึงแล้วนะของเดือนธันวาเนี่ยโยมนะ ฉะนั้นอาตมาภาพขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมทุกผู้ทุกคนทุกท่านที่ได้ยินได้ฟังนะทุกช่องทางไม่ว่าจะทางเทปทาง YouTube นะทาง TikTok นะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายนะวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นี้นะที่จะถึงนี้วัดเกาะสุวรรณารามทำพิธีนะพุทธาเทวาภิเษก และจะประกอบพิธีเททองหล่อท้าวมหาพรหมพระพรหมจักรพรรดินะพระพรหมจักรพรรดิจะ ประกอบพิธีเททองในเวลา 17 นาฬิกา 16 นาฬิกา 19 นาทีนะพระพรหมองค์จักรพรรดิของวัดเกาะสุวรรณาราม ในวันดังกล่าวนี้ก็จะเสกพระพรหมฉะนั้นผู้ที่เข้าร่วมพิธีจะได้รับพระผงนะพระผงเนี่ยพระพรหมจักรพรรดิเกจิเถราจารย์ทั่วประเทศเลยโยมนะ ทั่วประเทศเลย ที่มีชื่อเสียงอาตมาภาพ ได้นำแผ่นยันไปให้เกจิเถราจารย์ได้หลายองค์หลายท่านนะ มาจารและก็เททองหลอม แล้วก็เป็นเพราะว่าจะเป็นเหรียญพุทธศิลป์ก็ดีเหรียญหล่อโบราณก็ดีนะโยมนะฉะนั้นโยมมาเข้าร่วมพิธี นะวันที่ 9 ธันวาคม 2566 เวลา 16 นาฬิกา 19 นาทีจะประกอบพิธีเททองหล่อท้าวมหาพรหมจักรพรรดิ เทวาภิเษกพระพรหมจักรพรรดิที่อุโบสถวัดเกาะสุวรรณารามฉะนั้นญาติโยมท่านใดจะมาร่วมเข้าพิธีญาติโยมได้ของดีกลับบ้านไปสักการะบูชาจะได้รับพระผงนะพระพรหมจักรพรรดิในวันนั้นจะมีพระเกจิเถราจารย์ที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยหลายรูปหลายท่านและองค์พระประธานฝ่ายสงฆ์ที่มาประกอบเททองหล่อพระ พรหมครั้งนี้ ก็มีหลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก มาเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ในการเททองหล่อพระพรหมจักรพรรดิ และรองสมเด็จพระราชาคณะ มีพระรองสมเด็จพระราชาคณะมีอยู่ชื่อเสียงในประเทศไทยอย่างเช่นอาทิเช่นหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์ หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตร หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดอรุณ หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดราชโอรส และมีเกจิคณาจารย์หลายๆรูปนะที่ทางวัดได้ถวายฎีกากราบเชิญท่านมานะฉะนั้นขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมทั้งหลายมาเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกและพิธีหล่อพระพรหมจักรพรรดิณวัดเกาะสุวรรณาราม แขวงคลองถนน เขตสายไหมกรุงเทพมหานคร ในเวลา 16:19 น.ในวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นี้ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายผู้ได้รับชมรับฟังในครั้งนี้ รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตเจสา ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติธนสารสมบัติ ขอให้ญาติโยมนั้นจงเจริญด้วยอายุ อายุนั้นบรรลุอายุขัยอย่างน้อย100 ชันษา วรรณะขอให้มีวรรณะผ่องใสวิไลตาอย่าได้หมองมน สุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจ ทุกโศกโรคภัยนั้นจะได้มาเบียดเบียนตนพละขอให้มีพละกำลังสุขภาพพรมัยที่แข็งแรง สมบูรณ์พูนผลไม่ถดไม่ถอยเหมือนช้างสาร สัพเพเตโรคาพระยาธิอย่าเริ่มริโรคร้ายให้หายสูญสัพเพเตพยาภัยอาดูลอย่าเพิ่มพูนหมดสิ้นจากอินทรีย์สัพเพเตอันตรายปรากฏเรื่องทั้งหมดเรื่องร้ายๆของคุณโยมนั้นให้ภายหนีไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครโชคดีตลอดไปร่ำรวยตลอดไปตลอด ทุกทิพาราตรีการทุกเมื่อเทินเจริญพร
ครับสาธุ